ท่านั่งหรือท่าเดินท่านอนนะ
ครับ
เห็นไหมพระอานนท์นะ ท่านปฏิบัติจนท้อ วันสุดท้ายที่จะทำสังคายนา ทำสังคายนาครั้งแรกพระอรหันต์ทั้งหมด499รูป ทั้งหมดจะเอา500รูปแต่ขาดพระอานนท์รูปเดียวไม่ได้
ครับ
พระอานนท์เป็นพระอุปถาก
ครับ
ที่รู้ทุกอย่างขาดไม่ได้รูปนี้แต่ท่านยังไม่เป็นพระอรหันต์
รู้ทุกอย่าง ครับ
ในวัน พรุ่งนี้
ครับ
ท่านยังวันนี้ยังท่านยังไม่ได้เป็นท่านก็มุ่งมั่นทำเต็มที่ใช่ไหม
ครับ
ท่านทำเต็มที่ ทำความเพียรเต็มที่ในที่สุดท่านก็เหนื่อยก็ล้าท่านจะเอนตัวนอน
ครับ
พักผ่อน บรรลุธรรมเลยเป็นพระอรหันต์เลย
ครับ ครับ
นะนี่อันนี้เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไม่อยู่ในอิริยาบถเรียกว่าไม่ได้นั่ง ไม่ได้เดิน แต่กำลังเอนตัวจะนอนพักผ่อน
ครับ
นั่นแหละเนี่ย ปล่อยวางตอนนั้นปล่อยวาง
ครับ
บรรลุธรรมเลยเป็นพระอรหันต์เลย
คือ ไม่ได้มีเจตนานะ